มีเต้นด้วยอ่ะ อุ้ยมันจัดอ่ะ นี่ตรงนี้ รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ ตรงนี้ก็ ข้างหลังผมเป็น ตลาดคลองตัน คำถามคือว่า พี่เสื้อขาวเนี่ยเมาใช่ไหม บริจาคได้ไข่ไผ่ วัน มันจัด เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมาบริจาคได้ไม่แน่ใจว่าอยู่ถึงกี่โมง ไม่ได้ว่ะ ดูอารมณ์พี่เขาด้วย เซิงเลยเซิงเลยอย่างนี้ เดี๋ยวจะถามนามบัตรพี่เขาให้ มันเดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวไปต่อแล้ว ไปละไปละงานตามละงานตามละ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเสียง มอไซค์วินมอไซค์วิน เนี่ยแม่งมันจริง เปล่าครับ สัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
อันนี้ที่เล่นต่อเล่นทำบุญไปไหนอะไรยังไงอะครับ
นะ อ๋อเลี้ยงสมทบยังชีพครับผมเป็นศิลปินครับ
อ๋อสมทบยังชีพเป็นศิลปิน
<laughs> ครับผม
แล้วปกติเล่นอยู่แถวไหนอะครับ
วันไหนว่างๆก็ไปตามตึกตามออฟฟิศตามตลาดนัดอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะส่วนใหญ่เล่นแถวไหนอะครับ
ครับผม
ตามตึกนี้แหละครับ
ตามตึกนี่แหละครับในกรุงเทพเนี่ยครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนนทบุรี
อ๋อ
แต่18ในการกุศลบอกทางบ้านด้วย
นะ
18ที่ไหนครับ
18อยู่ หน้าสีลมครับสีลมคอมเพล็กซ์
18 เดือนนี้
18 เดือนนี้ครับผม
กี่โมงครับเวลาประมาณกี่โมง
เป็นงาน รวมน้ำใจ เวลาตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 1 ทุ่มครับ
10 โมงจนถึง1 ทุ่มนะ
ครับผมที่
18การกุศลครับ
การกุศล
หน้าสีลมคอมเพล็กซ์นะครับหน้าสีลมคอมเพล็กซ์
กุศล
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
เยียวยา ไอ้น้ำท่วมน้ำตา
ซับน้ำตา พี่น้อง
น้ำท่วม
อีสานเหรอใช่ป่ะเออเมื่อวานผมก็คือเมื่อวานเนี่ยผมผ่าน
อีสานครับผมใช่ครับ
เมื่อวานผมผ่านเยาวราช
ครับ
เออแล้วผมเห็น
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปช่วย สวัสดีครับ
ครับ